สบายดีพี่น้อง กลางคืนพี่น้อง
แม่เชื่อมเอาเพลง
<laughs> สบายดีพี่น้อง อ่ะ <laughs> หนังหนังสาบลาบอยู่เออ
เนี่ยไปเอาซองสีชมพู
มันมาจะโดนมันเปิดคลิปมันจะบอกเปิด
เออฮะกสิมาเปิด
ไปเอาซองสีชมพู
พูดแค่ พี่น้องมาอยู่อุ่น พี่น้องเอ้ยป้าพ่อใหญ่แล้วได้จังนอนรับวะ แล้วเฮียนยิ่งแล้วเฮียนยิ่งนักสติกบ่นี่บ่ โอ้ยพ่อใหญ่เลยนอนค้าขึ้นหางอย่างดี
อ่ะพัดลมมือ
ลุงจะหน่อยจะมี
ขึ้น
บ่ใช่เอาว่าที่หนอว่าเป็นไทยเดียว เอาหามาสิหนอ
บอกเฮาอันนี้นะ
มาอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันพี่น้องเลย เลิกสำได้สำหนึ่งแล้วก็พากันเมื่อ ทางนี้ก็พากันตีปักปุเป็ด
จานใส่
เอาไว้เปลี่ยนมาใส่ด้วย
มีไปหน่อยเพราะว่า
เอาไปเชื่อมต่อเนี่ยนะ
โทษสิมาเปิดเพลง
แล้วเราก็ไปผู้ใหญ่
ตายแล้วพ่อเนี่ยนะ
อืมนักแดนบ่ได้มาใช่บ่
บ่ได้มาเต้นนอนนอก
เออนั่นน่ะบักฮำ
แม่ทุกคนพี่น้องเลย
เนี่ยปากตัวนี้มาเสียตัวนี้ก็ได้เป็นต้นใหญ่
ว่าไงเจ้า
บ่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 กินนะครับกิน มันท้องเขาตึงไปกินกับกาแฟนี่
บ่เป็นกาแฟโอติน
โอตินมันบ่เข้ากับเฮากินเขาเจ็บท้องโลดโอติน
อันนี้นะ หวานเลย
มาอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันพี่น้องเลยมีแต่ญาติพี่น้องนี่แหละพี่น้อง
สี่ห้าหกคนพี่น้องเลย
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามผู้ใดไปอ่ะ
สมรักเพื่อนสามสี่หลังคาเพื่อนอยู่แถวนี้เลยพี่น้องเลย จะมาล้านกับมาล้านเนี่ยเอาไปในแม่ตัวนี้
สามหมู่บ้านเท่านั้นเนาะ สามหมู่บ้านเฮา
เออสมหมู่บ้านเฮานี่แหละ เพื่อนสองกับสองคนสามคนก็มีอะไรนี่
สะ
บักโดเลยย่อมเจ็บหัวอยู่หมิ่งหมิ่งอยู่หม้ออยู่ปากปากหมอเจ็บหัว
เพื่อนเด็กนอน
สามคืนแล้วมันอยู่ค่ะบักโดกันน้ำ
เพื่อนเด็กนอนเพื่อนไปนั่งก็ว่าเป็นแล้วน้อยน้อย
หิวนอนหิวนอนเจ็บหัวเฮาก็ยังเป็น
เราจะมือหมักหมักมาเลยค่ะโอ้ยไปไม่ได้
เพื่อนไปกินสองบาทเปลี่ยนไว้เอา
ได้ส่งให้พี่น้อง
จีโน่พี่ซีจีโน่จากผู้สาวมึง
จะมาเป็นมามาเฮาไปเอานอนบ่รับแต่มันมาเป็นมาเป็น เออมันไปถามมึงนะวะ
จะมานอนพี่ว่ายายเฮียเขียว
เออว่านอนกันทุกคน
อืม
ดำก็นอนผีแล้วว่าเฮ้ย
ได้
นอนกันได้เลย
ไม่ช่วง
เจ้าก็ เจ้าก็คันคันเจ้าเมื่อเจ้าก็เมื่อพร้อมเฮาเหินประดำ
บ่ลุงมึงก็ยังสิมาอยู่แล้ว
อืม
ลืมโทรบอกเนี่ยแกลืมไปโอ้ มาห้องน้ำ
มาอยู่อุ่นกันพี่น้องเอ้ยเด้อคืน
มันย่างก็เย็นอยู่เด้อหมอเอ้ย ย่างเย็นหน่อยน่ะ
เคยจะอยากตามเลย โอ้ยมีแห้งนี่ว่ามันเราก็อยากอยากอยากแล้วก็คือเฮาอยาก
ให้แม่วันสามมื้อนะ
เออ
จะถามเพิ่นเพิ่นบ่ย้านบ่
เออบ่บ่บ่ได้ยาก
อืม
มันว่าอยากแล้วเนาะสิดูกันแต่ว่า
โอ้ย
คือใจอยากขาดได้วันอยากเนาะ เออ
หัว
นะเราไปผู้เดียวเราไปเห็นหยังข้างนอก
จอยทางน้ำแข็งหมดนะ
หัวคนแท้นี่บ่ไหว
แม่นบ่
แท้คนมาข้างหน้าโอ้ยว่ะ
มันห่อนนี่ใส่น้ำแข็ง
คือนอนกดข่อยวัวหัวเกิดกดเอ๊ะไปจะที่เตะนี่ว่า
ว่าไม่ใช่วัน
ว่านเตะ
เออ
มาทางหน้า
อัน ยายเขียว อันจิหล่อแช่ในตู้เจ้าอันช่องลอยโต้นะแม่พูดว่ามื้ออันนั้นแหละให้เอามาขัวใส่ผ้าขาวน้ำปลาเถาตาซะเด้อพุ่นน่ะ เพิ่นว่าเอาแล้ว
สิบ่เป็นตะกินเนาะมันเฮิงจิหลอน
เป็นเป็นตะกินได้ไหมถามมันพันถึง จนจนปีหนึ่งจนปีหนึ่งแข็งเข้ามาขัวยังแสบยังนัวคือเก่า อืออันนี้ยังบ่ได้ฮอดเดือนซ้ำหาหกมื้อซะนะ
เออมันอาจจะมืด
น้ำแข็งนี่
โอเคป้าถูกมันอยู่ดีไม่แห้งเอออยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งเด้อมือแจกเนาะ
มื้อแจกจะเอามาขัวใส่
เรื่องแม่เอ้ย
สบายดี น้อง
มือแจกจะมากลัว
พ่อใหญ่แล้วได้จังนอนหลับบ่แล้วนอนขาขึ้นหางขาเลย
เขาส่งกับส่งหน้า
บ่แล้วมือแจก
หลายเติบที่รอช่องลอยโตได้กิน
หลายโต สู้จะมาหาผัดลมบ่ทีนี้ไปหน้าไผ่เป็นใหญ่มาเลยก็ลูก
มื้อไหนแล้วนอน
คือคือจังหวะเราเห็นลายโตอยู่ของพัดลมนะ
ยังอีนางยังบ่เสียบอันยาอุ่นยุ่งน้ำไหนนั่งถ้าบ่ใส่พัดลมกับยาอุ่นยุ่งก็ได้แล้ว เสียบเนี่ยในผู้เสียบเนี่ยทางประตูทางออก
เพิ่นแว่นนะว่า แม่ใหญ่พระราหูเพิ่นไปยืนเช็ดน้ำตาอยู่ลวดลวดผู้เดียวเพิ่นมาเว้นเนี่ย
เป็นยังไง
เพิ่นหายไปยืนหายอยู่บ่อนเผาผู้เช็ดน้ำตาอยู่ลวดลวดผู้เดียวเพิ่น พระราหู เออแถวพระราแหละอันเฮาก็กำลังสิ สิหายน้ำเพิ่นอวยไปเห็นกระดาษเช็ดชู่มันมาติดแต่โคนตามาไผ่อย่างเงี้ยมาหัวก็เลยโอ้ยว่ากำลังอินว่ะกำลังกำลังหายน้ำลาวมาไปเห็นอันกระดาษเช็ดชู่ติดหิมตามาตดโปดอยู่
เลิกไปบนใหม่แต่ว่า ไปบนใหม่สักที
ยืน
อันนั้นไปป่ามันมาจากไหนตอนไปหดน้ำไปหดน้ำ
ตอนนั้นตอนทดน้ำไผ่ไหมนะ
กระเจปะดอกกูบ่ได้ซื้อมาเด้อกระเจสูงกระเจยืนตัวเอง
โอ้
เต็มถุงว่ะ
เพลงไผบ่บอกอ้วนมึงเปิดเพลงดิได้นี่
เขาสิไปก็ได้ก็อย่า
กูซะมึงพงโด่งตกเป๋หนทางซะบ่
มาอัดแหละ
เออ ให้สู้จะพานอนรับเด้อสิว่าสิใครเตะเป็นกระเจนำแม่เด้อ ให้บักแดงให้แหละลูกมันรับอยู่แล้วลูกกูบ่ส่ง
พอดีครอบครัวนี้มากันอยู่สองสี่ หาคนพี่น้องครอบครัวบ่าวบอย จีโน่สาวเอื้อยแม่น้องเทน บักอ้วน
เจ็บปาก
พ่อใหญ่ฮิปปี้ เดี๋ยวนะแม่น้องเทน
โอ้ยจะแม่นมึงเนาะตัวเองว่ะ
อืม
งานตัวเองก็มีก็เลยไปทางใหม่ถ้าสร้างมึงหาเงินกูมึงสิห่าง
คารามาสั่นนี่แล้วแล้วแล้วได้อีกได้
เนาะว่ะ
งานน้อยๆก็เราแกกได้เลยก็เลย
เออก็เมื่อกูจะสิแว่เราสิมาหานอนน้ำนองน้ำนงว่ะ
ไปบันดงแล้ว
อืมไปบัดดง
ไปกับพัวบอกเลย
อืม
เด้เนี่ยมาต่อกันสิ ดึงตัวนี้
เรื่อย ไอ้มีไฮโลด้วยเนาะ
เออมีมาฮัลโหลนี่มันสิคือคืนอยู่เซียเด้
เขาบ่ได้มันก็โทรมา
มันก็สิจ้าจ้า
ตัวเขาไปเลย
ไพ่พ่อใหญ่แว่น
เอาใหญ่
เอาตัวใหญ่แล้วมาเสียบตัวนี้
อยู่น้ำนอกน้ำนอกก็เราทำตรงกัน
ปัดไหนยก
เต็มมือ
ตัวใหญ่
เลยไปย่างบัดดงว่ะ บ่จีป้า
พอกับอีโนอัด
ใหญ่นี่ก็บ่ต้องตัวเราใส่แว่น
สองมือแล้ว
ใจดีเว้ยสั่นเองเองเองเลย สั่นเองบ่เองเองบ่ สั่นแล้วก็กินจิ้มแล้ว
เก็บไหน ว่าว่า อ้าว ว่าอีกแค่ตัวนี้เนาะว่าง่ายเอ้ย
มาหอดแม่ใหญ่วันว่ามึงบ่ย้านพ่อใหญ่เตี้ยโดดจอมมึงบ่ว่าซั่นพี่น้อง หากก็บ่ได้คิดย้านปานใดเลยพี่น้องขี่รถมานะกะ ธรรมดาแต่เก่าคือจังว่าย้านสิเป็นสิตาย แต่เราตายบ่ได้บ่ได้คิดย้านปานใดพี่น้องเอ้ย ทุกใช้ละเอียดให้บ่ย้าน
มีแต่แดงเนาะ
แต่หน่อยบ่เป็น
บ่เป็นมีแต่แดงแดง
ใหญ่เตี้ยหน่อยจะตีมึงเนาะตีมึงใหญ่เอาเก็บมึงหน่อยไว้
เป็นส่วนเขาก็ได้ ไผสิเป็น
มันเป็นยังไงได้แดง
เนาะพี่น้องเอ้ย ไผมาอีกล่ะ
แต้มแดง
ใครมาเลย
พ่อใหญ่เพียง
ยังยังเต็มอยู่นะ
พระเอกเกาหลีแม่แม่ใหญ่ดำ
เราไปซื้อ
อินเดีย
อินเดียเยอรมันบ่
คนอินเดีย
อ่ะพี่น้องเอ้ยสิปิดคลิปให้แม่ใหญ่เคี้ยวสวดๆก่อนพี่น้องแม่ใหญ่เคี้ยวสิเปิดกบตาพางว่าซั่น
สบายดีพี่น้องแม่ทุกคนพี่น้อง
กบตาพางไก่ตาพางเหรอ ตัวกบตาพาง
เสื้อแม่นั่ง